สวัสดีครับจากร้าน Safe Surf Skate นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตัวฟิล์ม3ชั้นนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้ฟิล์ม3ชั้นนะครับ อันนี้คือฟิล์มเราชั้นที่1นะครับ ทางร้านของเรานะครับตัวฟิล์มทุกตัวที่ลูกค้าได้รับนะครับก็จะเป็นฟิล์มที่เคลือบ3ชั้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น layer ที่1นะครับ พอติดกันไปก็จะเป็นฟิล์ม2ชั้นแล้วครับ ต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะติดไปอีก1ชั้นเป็น3ชั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปทดสอบ รอยขีดข่วนกันว่าเอ้ยติดฟิล์ม3ชั้นเนี่ยมันกันได้ประมาณไหน แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่มีทางกันสเก็ตของคุณไม่ให้เป็นรอยได้ 100% หรอกครับถ้าคุณไปเล่นแบบว่ากระแทกแรงๆมากแต่ว่าเบื้องต้นมันก็กันให้ทำให้การขีดข่วนมันไม่เป็นรอยครับ อันนี้ก็คือตัวฟิล์มนะครับตัวฟิล์ม เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเนี่ยอย่างนี้ผมติดไปทั้งหมด3 layer นะครับ3 layer เดี๋ยวผมจะลองเอา ตัวฟิล์มตัวนี้เนี่ยลองขูดดูนะครับให้มันเป็นรอย นี่นะครับ ขูดกับพื้นดูนะครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นรอย เดี๋ยวก็จะเริ่มขูดแรงขึ้นไปครับ เพื่อทดสอบว่า ฟิล์ม3ชั้นเนี่ยมันกันได้ถึงชั้นไหน ขอออกแรงนิดนึงครับ โอเคผมว่าได้รอยพอประมาณแล้วเดี๋ยวช่างฉีดน้ำหน่อยครับผม เดี๋ยวให้ช่างเคลียร์น้ำให้ดูนะครับ ก็คือจากที่ขูดไปเมื่อกี้นะครับ เป็นปูนนะครับ ซูมเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่รู้ว่ากล้องเพื่อนผู้ชมจะเห็นไหมนะครับแต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็จะเป็นรอยอยู่นะครับ เป็นรอยอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ช่างลอก layer ที่3ออก ลอกไปเลยครับช่าง อาจจะมีติดบ้างนะพี่ นะครับ อันนี้ลอก layer ที่3ออกไปนะครับในส่วนของชั้นที่2เนี่ยไม่เป็นรอยขีดข่วนใดๆเลยครับซึ่งแน่นอนครับมันไม่ถึงชั้นที่1อยู่แล้วแล้วก็ชั้นพื้นไม้เนี่ยก็จะเป็นผิวบอร์ดของสเก็ตท่านก็แปลว่ามันจะกันรอยได้ระดับการขีดข่วนได้ระดับหนึ่งแน่นอนนะครับ นี่แต่ว่าเมื่อกี้ผมขูดแรงมากเป็นการเสียดสีโดยตรงก็อาจจะทำให้ฟิล์มชั้นนี้เกิดการขาดได้ครับอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเซิร์ฟสเก็ตเราต้องใช้ฟิล์ม3ชั้นครับผม อันนี้ก็ขอบคุณครับ